สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูหลอดไฟผีสิงครับ ฮ่าฮ่า Infinity นับตั้งแต่วินาทีนี้ไปนะครับผมจะไม่ตัดวิดีโอเลยนะจะเป็นวิดีโอแบบ long take ยาวๆเลยให้ดูว่ามันคือของจริงผมไม่ได้หลอกเลยนะมาตามมา ตามมา นี่นี่คือหลอดไฟที่ผมบอก นี่นะอ่าดูนี่นี่คือเปิดไฟอยู่อ่ะ มาตามมาผมจะปิดไฟอยู่ข้างในอยู่ข้างในนี่ นี่จะกดปิดไฟนะกดปิดไฟปุ๊บอ่ะปิดไฟแล้วเรียบร้อย อ่ะ
อืมก็ไฟก็ดับ
ก็ดับเนี่ยเดี๋ยวที่เดี๋ยวซี่เดี๋ยวดูมาดูครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่
อ๋อ
อึ๊บ อ่ะนี่มันก็ดับปกติอยู่ใช่ไหมก็เป็นไฟปกติแต่ถ้าเกิดเราเอาแปะที่มือเรานี่ ดูดิ เห็นไหมอ่ะนี่ก็มือเปล่าๆไม่มีอะไรแล้วจริงๆนี่เขาแปะที่มือเรา ดู มันขึ้นได้แปะที่อื่นได้ไหม เนี่ย แปะตัวได้หมดแปะขา ดู
หน้าหน้า
เท่อะนะ
เออ
ขึ้นนะ
ขึ้นขึ้น จ่อไว้จ่อไว้จ่อไว้ใช้
ดูดิ อย่างเท่อะ เนี่ย
อ่าหน้าผาก
จริงนะเนี่ยหน้าผาก
เอาหน้าผากไม่ขึ้น
หน้าผากมันมีเรืองแสงอยู่แล้วมันเลยไม่ขึ้น
อ๋อขึ้นละขึ้นละ
ในในขอยืมแขนหน่อยยืมแขนหน่อย
เฮ้ยไฟช็อตไหมเนี่ย
ไอ้ไม่ช็อตนี่ นี่ดูดิ อย่างเทพอ่ะเฮ้ย มันขึ้นได้ไงอ่ะแบบเหลือเชื่อมากอ่ะดูดินี่นี่อ่ะ ไฟธรรมดาจริงๆนะนี่ยี่ห้ออะไรเนี่ย เออ มันคือหลอดธรรมดาปกตินะไม่ได้มีทริคมีอะไรเลยนะไม่ได้ว่าใช้ตัดต่อเลยทั้งสิ้นเลยนะบอกแล้วนี่เป็นวิดีโอ long take เลยนี่ดูดิ มา อ๋อ แบบ ดู อ๋อ
อืม
ถอยไกลไปดูตัวไม่ได้ว่ายืนอยู่บนอะไรนะแบตเตอรี่ไฟฟ้าอะไรนะไม่มีนะยืนอยู่เฉยๆปกติไม่มี ไม่มีไม่มีเดี๋ยวหาแบบเฮ้ยใช้ทริคอะไรนี่นี่
เอาจิ้มที่เก้าอี้อะนะเนี่ยจิ้มระยะไกลที่เก้าอี้อะ
ดูไม่มีไม่มี นี่ไม่มีเลย
มันจะเห็นอยู่
นะอ่ะอันเนี้ยจิ้มจิ้มอันอื่นมันไม่เกี่ยวเห็นไหม
อ่ะ
นี่ไม่ได้ไม่ได้แต่จิ้มที่มือ
อืม
เห็นไหม
อืม
นี่นี่ อ่ะ เห็นไหมดูนี่ ไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยกดปุ๊บเป็นสวิตช์เปิดปิดอะไรไม่มีนะเห็นไหม เนี่ยมันต้องเป็นแบบมือคนไปสัมผัสที่ตรงเนี้ย มันจะติดอ่ะไม่ติดนะบางจุดเหรอ เนี่ยเห็นไหม อ่าไม่ใช่ว่าสวิตช์ด้วยนะกดก็ไม่ติดนี่ เห็นไหม อ๋อ หลอดไฟผีสิงวะล่ะโหสุดยอด อ่าตรงนี้เห็นแล้วนะลองเทคแล้วไม่มีตัดต่อใดทั้งสิ้นนะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันว่ามันคืออะไรยังไงนะไม่รู้จะหาเจอไหมเดี๋ยวเราไปเปิด Google ดูกันอืมเอ้ยแบบ มันมันเป็นไปได้ไงครับเดี๋ยว ยังติดอยู่เลย ผมลองเอาหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับอันนี้ถอดมาจากบนบ้านเนี่ยนะครับลองดูนะ เนี่ย มันก็ไม่ได้ติดไงใช่ไหม ดูนี่ อ่า อะไรครับเนี่ยมันคืออะไรใครพอจะรู้บ้างครับผมลองไปค้นหาข้อมูลดูนะครับไปถามอากูมาครับอากู Google แหละครับอาก็จะเจอประมาณนี้ครับผมลองพิมพ์ถามว่าแบบเฮ้ยหลอดไฟทำไมมันจึงติดเองได้ทำไมแบบใช้มือแปะติดอะไรเงี้ยไม่เจอไม่เจอจริงๆนะจะมีสิ่งที่พอเป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็คือเราติดกับผนังไงติดกับขั้วมันอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้เปิดสวิตช์นะแต่ไฟติดอันนั้นคือก็อาจจะมีปัญหาที่สายไฟที่ตัวขั้วหรือที่ตัวสวิตช์เลยอาจจะมีปัญหาแบบมันเสื่อมสภาพอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไฟติดเองนะแต่อันนี้ไม่ใช่ครับมันลอยอยู่กลางอากาศอย่างนี้แล้วมันติดเองได้อย่างนี้ครับโอ้โหแล้วมีอยู่จังหวะหนึ่งครับผมคิดว่าแบบเฮ้ยทำให้มันพังไปเลยดีกว่าเอาน้ำใส่มันครับปรากฏว่าเจอน้ำไฟก็ติดครับ หลอดไฟที่ใช้น้ำแล้วไฟติดได้บ้าที่สุดนี่พอผ้าชุบน้ำมานะครับนี่ผ้าชุบน้ำเปียกๆกันนะดูนะครับ หลอดไฟติดด้วยน้ำครับใช้น้ำทำให้ไฟติดครับ บ้าที่สุดแต่มันต้องเป็นน้ำเหมือนเหมือนกันทั่วไปอ่ะเนี่ย นะ รีโมทอะไรเงี้ยไม่ได้ เออแปลกครับข้องใจมากเห็นไหม อะไรไม่ได้เลยอ่ะฝากล้อง เนี่ยถ้าเป็นมือคนหรือเป็นน้ำได้หรือว่าต้องอะไรที่ไม่มีส่วนผสมของน้ำอย่างเงี้ยครับเพราะว่าในร่างกายคนก็มีน้ำแต่มันก็อยู่ในร่างเลยเออเออ อะไรครับมันคืออะไรครับทำไมมันมันอะไรเนี่ยเอองงไปหมดแล้วครับโอ้โอ้โอ้หรือว่ามันคือหลอดไฟผีสิงของจริงครับเอ้ยงามไส้ ลองดูหลอดไฟกันหนึ่งที่ที่เรามาถ้าเกิดโดนน้ำได้ไหม เนี่ยมันก็ไม่ขึ้นน่ะแต่ทำไมอันนี้จึงขึ้น แล้วแบบติดทันทีนะปุ๊บติดปุ๊บติด แล้วมันจะไม่เยินหมดเลยเหรออะไรอ่ะ ผมโดนผีหลอกครับโดนผีหลอดไฟหลอกครับ ซึ่งจริงๆแล้วอันเนี้ยมันมีมากกว่านั้นด้วยนะครับผมเคยลงใน TikTok ของผมไปนะครับถ้าใครยังไม่ติดตามช่อง TikTok ผมนะครับเข้าไปติดตามก่อนได้นะชื่อเดียวกันกับช่องนี้เลยครับ ห้าห้า Infinity ครับปกติอ่ะมันจะเป็นติดสีเหลืองไว้ตลอดเวลาเลยครับวางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยก็เป็นเหลืองอ้อยเลยครับแบบเฮ้ยทำไมมันเหลืองอ่อยได้อย่างนั้นครับเหลืองตลอดครับแล้วพอเราไปจับปุ๊บมันก็เป็นไฟขาวแบบนี้ขึ้นมาแต่ปกติมันเหลืองแต่ตอนนี้มันไม่เหลืองแล้วก็เลยงงว่าเป็นยังไงมันมัน มันใกล้เสียแล้วมันใกล้จะหมดแล้วใช่ไหมผีมันใกล้จะไปแล้วครับ เออไม่รู้เหมือนกันนะครับอ่ะตรงนี้มาดูใกล้ๆดีกว่าครับจะได้รู้แบบผมพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นไม่ได้ว่ามีแบบทริคหลอกไม่ได้มีสวิตช์กดอะไรอย่างนี้เลยนะครับมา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 เนี่ยอ่ะดูกันชัดๆครับเห็นไหม ไม่ใช่ผมไม่ได้มีทริคมาแบบเฮ้ยไปปรับเปลี่ยนตรงนี้ให้มันแบบกดได้แล้วมันไฟติดอะไรอย่างนี้ไม่มีครับนี่เป็นหลอดไฟเก้าวัตต์ปกติครับดูดิดู โอ้ ไหนติดไหมต้องยังไงเนี่ยเออมันมาจังหวะนั้นแบบมันออนยูก็ติดนี่บางทีเดี๋ยวติดมั่งไม่ติดมั่ง เนี่ย อะไรอะอะไรอะ อ่า เออเอางี้ดีกว่านี่ น่าจะใช่นะอันนี้คือมาพ่อผมซื้อมาผมไม่แน่ใจนะครับนี่ iwachi ไหมอ่าน iwachi อีวชิสักอย่างครับนี่น่าจะเป็นชื่อรุ่นผมว่าเราเนี่ยไปเปิดหาดูกันดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรนะจะได้รู้กันนะครับมา
Few moments later.
และอ้าวงานงอกครับมีจริงๆด้วยครับผมลองเปิดหาดูครับมันคือหลอดไฟฉุกเฉินไล่ยุงครับโอ้เจอคำตอบแล้วโอ้ดีใจนะดีใจที่ว่ามันไม่ใช่หลอดผีสิงของจริงครับมันเป็นหลอดที่ใช้งานจริงๆครับอ๋อ มันคือหลอดไฟฉุกเฉินครับหมายความว่าครับหลอดไฟฉุกเฉินครับเมื่อกี้ผมลองอ่านดูครับข้อมูลแน่นปึกมากครับตรงนี้นี่ข้อมูลเพียบเลยครับเห็นไหมอ่าหลอดไฟฉุกเฉินนะครับก็คือถ้าเก็บไฟบ้านปกติใช้ได้ปกติเลยเป็นไฟขาวแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไฟดับปุ๊บมันเหมือนแบตเตอรี่ในตัวพูดง่ายๆแสดงว่าที่เราเห็นไฟเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ในตัวครับโอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดผมที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เองครับมันมีแบตเตอรี่ในตัวแต่ผมก็ยังงงอยู่ดีครับที่บอกว่ามีแบตเตอรี่ในตัวการจะทำให้มันติดไฟได้คือต้องใช้มือเราเนี่ยสัมผัสหรือใช้น้ำสัมผัสครับทำไมครับทำไมถึงต้องใช้มือหรือน้ำสัมผัสเพราะอะไรครับไม่เข้าใจเนี่ยน้ำสัมผัสได้มือสัมผัสแล้วมันติดแปลกครับเพราะมันทำไมทำไมแบตเตอรี่นี้โดนมือแล้วได้ครับเอองงมากครับและอันเนี้ยคือแปลว่าไฟใกล้หมดแล้วมันเลยไม่เหลือง เขาบอกว่าถ้าปกติปิดไฟปุ๊บมันก็จะเหลืองธรรมดาเป็นไฟไล่ยุงครับอืมเป็นอย่างนี้นี่เองครับแต่ก็ย้อนแย้งกันอีกครับเขาบอกว่าเป็นไฟไล่ยุงไล่แมลงใช่ไหมครับดูนี่นะเมื่อกี้ผมลองแกะมาดูเล่น ไฟไล่ยุงไล่แมลงใช่ไหม ไล่ยุงไล่แมลงใช่ไหม ยุงและแมลงเข้ามาเกาะเต็มข้างในหมดเลยดูดิเออไล่ยุงไล่แมลงอะไรเนี่ยอ่าข้างในก็เป็น แอล อี ดี นะอ่าอยากเห็นไหมอยากเห็นไหมว่าเป็นยังไงเอามาแกะดูกันดีกว่าเลยครับว่าเป็นยังไงแกะได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่แกะแล้วพังนะเก็บไว้ไล่ยุงต่อเปิดน่าจะเปิดได้นะมันมีน็อตตรงนี้อยู่ว่าเรามาแกะดูกันดีกว่าครับเป็นรายการช้ำและหลอดไฟอัจฉริยะครับดูซิอยากเห็นว่ามีแบตเตอรี่จริงหรือเปล่าอะไรเป็นยังไงนะครับมาดูกันครับมีอะไรข้างในหลอดไฟผีสิงก็ไม่ใช่ผีดิแหมก็รู้กันแล้วมันคือหลอดไฟฉุกเฉินไล่ยุงนะครับดูกันครับว่าข้างในมันมีความลับอะไรซ่อนอยู่กันแน่สามารถทำให้เราหลอนได้ขนาดนั้นครับ หลอนหรือไม่รู้มันมีเส้นกั้นบางๆอยู่นะครับว่าหลอนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เฮ้ยนี่ผมไม่เคยรู้จักจริงๆนะเนี่ยผมเพิ่งมาเพิ่งเคยเห็นเพิ่งเคยรู้เฮ้ยมันมีหลอดไฟแบบนี้บนโลกด้วยเพิ่งรู้นะครับเนี่ย เออเนี่ยพูดถึงตรงนี้แล้วขอดูราคามันหน่อยสิเท่าไหร่อู้แพงนะนี่ใน Shopee หลอดละร้อยเก้าเก้าเลยนะครับอู้ไม่ธรรมดานะหลอดไฟธรรมดาปกติก็หลักสิบอะ มาเปิดมาดูกันโอ้โหมีแต่แมงมันไล่ยุงหรือที่เก็บยุงเนี่ยเฮ้ย โอ้นี่มันที่ดักแมงนะชัดไม่ใช่ไล่แล้วไม่ใช่ไล่ยุงนะครับที่ดักแมงครับเยอะมากดู โอ้โหแมงเล็กแมงน้อยผีส้มผีเสื้อมาหมดเลยออกได้ไหมเก็บได้ต้องแกะอีกชั้นหนึ่งเฮ้ยแมงมุมก็มีเฮ้ยไปไปฟิวฟิวฟิวเฮ้ยไปเข้ามาตัวทำไม แมงมุมนี่ชอบกระโดดใส่ตัวจริงๆเลยทำไมนะครับนี่อ่ะอ่ะโอเคไปเปิดดูอีกชั้นหนึ่งครับอึ๊บ นี่แบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่ตัวตัวใหญ่เลยอ่ะโอ้แกะออกได้ไหม นี่อ่ะมันเป็นแบบนี้ครับคือมันไม่สามารถแกะออกมาได้หมดขนาดนั้นนะมันยังพอต้องติดไว้อยู่ครับมีสายไฟติดอยู่พอดูกันตรงนี้ก็พอนะครับนี่เห็นไหมครับมีแบตเตอรี่ตัวนี้แหละครับคือความลับที่ทำให้ไฟมันติดได้เองแล้วก็เอามือเราไปโดนมันติดนี่เองครับโอ้โห อ่ะตรงนี้พอมองเห็นไหมถ้าทำจากตรงนี้ได้ไหม นี่นะตรงนี้ก็เห็นนี่นี่จากนี้ก็เห็นดูนะ อ่าเห็นไหมเฮ้ยป้าน่าเจ๋งครับ ไม่เคยคิดมาก่อนครับก็ตามราคาเนาะก็อันนั้นตั้งสองร้อยนะเห็นไหมครับอืมอืมโอ้แล้วข้างในคือคือแมงเยอะมากนี่ดูดิดูข้างในนี้ดิ โอ้โหนี่มันไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไล่แมงนะมันที่ดักแมงชัดๆแล้วครับเนี่ยไม่เป็นไรตรงนั้นไม่มีปัญหาครับเราใส่กลับเข้าไปดีกว่าเนาะปล่อยเข้าไว้อย่างนี้เราเก็บไว้ใช้งานต่อยาวๆได้นะครับ สุดยอดเอาเก็บไงเข้าทีนี้ผม อู้ตรงนี้กว่าจะจับได้ครับเมื่อกี้ผมตรงนี้ไม่ถนัดนะต้องไปจับข้างนอกอ่ะแต่ก็โอเคใส่กลับเข้าไปได้เช็คก่อนว่าใช้ได้ไหม อย่านะอย่านะอย่าดับนะอ่าใช้ได้เหมือนเดิมครับโอเค เวลาแกะแต่ละทีกลัวของพังเหลือเกินนะครับไม่ได้พังอย่างนี้โอเคติดกลับไปเหมือนเดิมใช้ได้อ่าอ่าโอเคได้ชำแหละเรียบร้อยครับอันนี้เยี่ยมขอติดกลับเหมือนเดิมก่อนอ่ะโอเคเรียบร้อยอ่ะโอเคเรียบร้อยได้ไหมอ่า กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับเย้ ก็เก็บไปใช้เลยครับสุดยอดฟู่ เอออ่ะ <laughs> สรุปว่าไม่ได้เป็นอะไรหลอนๆหรือทั้งสิ้นครับมันเป็นหลอดไฟที่เป็นมีอยู่แล้วครับโอ้โล่งอกไปทีนะครับ <laughs> ไอเราก็นึกว่าผีหลอกซะแล้วครับแหม นี่นะครับประโยชน์ของความอยากรู้อยากเห็นเห็นไหมครับพอเราเจออะไรสงสัยเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันอะไรยังไงอ่ะให้ตกใจแป๊บหนึ่งพอตกใจเสร็จปุ๊บมาหาคำตอบครับเปิดดูปุ๊บว่ามันคืออะไรเจอปุ๊บลองแกะดูเห็นไหมครับเราก็จะได้ความรู้ใหม่ขึ้นมาหนึ่งอันเห็นไหมหลอดไฟแบบนี้ผมไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยจริงๆครับแต่วันนี้ก็มีสิ่งใหม่ในชีวิตที่ได้รู้จักเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือหลอดไฟไล่ยุงหลอดไฟอัจฉริยะที่มันมีแบตเตอรี่ในตัวแบบนี้นี่เองนะครับโอ้โห โชคดีมากเลยนะที่ผมเป็นคนอยากรู้อยากเห็นนี่ <laughs> มันมีเส้นกั้นบางๆนะครับระหว่างความอยากรู้อยากเห็นกับเสือกอนะครับมันมันนิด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 หนึ่งนะครับผมยังอยู่ในหมวดของอยากรู้อยากเห็นอยู่นะครับ <laughs> แม้ว่าจะมีบางจังหวะที่อยากจะเสือกอบ้างก็ตาม <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับก็เผื่อสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้จักเหมือนผมอย่างเงี้ยจะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยมันมีหลอดไฟแบบนี้บนโลกด้วยนะครับเป็นหลอดไฟอัจฉริยะครับก็ยอมจ่ายแพงหน่อยแต่ถ้าเกิดเวลามันไฟดับจริงมันก็ยังพอให้แสงสว่างได้และก็ใช้งานได้อยู่นะครับต่อให้ไฟดับนะการชาร์จไฟนะครับเขาก็บอกว่าก็เสียบไฟบ้านเนี่ยเสียบไว้แล้วก็เปิดมันก็คือเป็นชาร์จแบบในตัวด้วยแล้วก็ใช้ไปในตัวด้วยเหมือนโน้ตบุ๊กประมาณนั้นนะครับครบเลยวันนี้จะเป็นเรื่องหลอนก็ได้จะเป็นเรื่องการพิสูจน์ก็ได้ว่าคืออะไรจะเป็นการรีวิวของก็ได้ว่าเป็นหลอดไฟแบบใหม่หรือจะเป็นการชำแหละด้วยโอ้โห สี่ในหนึ่งเดียวครับวิดีโอนี้สุดยอดคุ้มค่าเลยครับ คุ้มค่าทุกเวลาทุกวินาทีที่เพื่อนๆดูวิดีโอผมนี้เลยครับ รวมไปถึงวิดีโออื่นด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ห้าห้า Infinity ทั้งใน YouTube ทั้งใน Facebook และ Tiktok ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับ วันนี้ขอตัวไปเล่นไฟก่อนติ๊งจ๊ะติ๊งสนุกครับสนุกเออจบแล้วไฟติดแล้วไฟติดเออ เออมันดีมันดีโอเคบริการสวัสดีครับอืมตืดตืดตืดเออ